สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาถึงที่ ผม ถอยน้ำมาจากหน้าประตูแล้วนะครับนะครับคลองล่างแล้วนะครับก็น้ำก็ แห้งแบบนี้เนาะนะครับแบบนี้นะครับ ผมก็จะพอแค่นี้นะครับเพราะว่าได้ ได้น้ำรองพื้นที่บ่อลูกนี้ไว้แล้วนะครับทุกท่านนะครับ รองพื้นลูกบ่อลูกนี้ไว้แล้วนะครับเพราะว่าทีนี้ผมก็จะมาเก็บท่อนะครับเก็บท่อแล้วนะครับ อ่ะผมจะเอาน้ำตรงตรงรถคันสีดำเนี่ยนะครับจะตั้งท่อตรงนี้นะครับเอาน้ำบ่อลูกนู้นครับต่อผ้าใบ มามาลงที่บ่อลูกนี้ให้ได้ให้ได้เกือบเต็มบ่อนะครับเพื่อ เอาน้ำพื้นฐานเอาไว้ก่อนนะครับให้ปรับสภาพแล้วก็ผมจะย้ายกุ้งมาเนาะนะครับก็ อ่ะก็เห็นประมาณนี้นะครับ ไอ้ เจ้าตัวดีผมก็จะเดินผ่านท่อผ่านอะไรไปอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับนะครับหมาที่บ้านผมนะครับก็เห็นประมาณนี้นะครับ อ่ะมา เก็บท่อกับผมเลยนะครับผมก็ อันดับแรกผมก็จะขึ้นไฮดรอลิกเลยนะครับ เพื่อยกตัวท่อขึ้นนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นไฮดรอลิกเนาะ ก็เขาจะยกตูดท่อขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วผมก็จะ ชักปากท่อออกนะครับชักปากท่อออกแล้วก็เอาผ้ากรองน้ำออกนะครับ เอาขึ้นมาล้างนะครับแล้วก็ เอาไม้หนุนล้อล้อนี้นะครับเพื่อหมุนตัวเขาขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนที่ตั้งบ่อลูกนู้นเลยนะครับ ต้องรถคันดำนู่นนะครับ ไปต่อเลยนะครับก็ผมเอาขึ้นมาแล้วนะครับแต่ยังติดต้นไม้อยู่เนาะยังหมุนออกมาไม่ได้นะครับผมต้อง อ่า เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับ อ่ะเพื่อ เพื่อเอาปลายท่อตรงนั้นออกมาให้ได้ครับติดอยู่ประมาณสักสองเมตรเนาะประมาณนี้นะครับ ไปกันเลยนะครับบนท่อเลยนะครับวันนี้ผมดับเครื่องคาเกียร์อยู่นะครับ ก็จะมาที่เกียร์ว่าง ลงไฮดรอลิกนะครับ เอาแค่นี้เอาไม่สุดนะครับเดี๋ยวก็ต้องได้ลงอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะถอยนะครับ โอเคนะครับก็เดินหน้าไปนะครับ จะเสียบไปที่ตรงนั้นนะครับ จะเสียบไปตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ก็จะต้องไปเอาผ้าไปใส่ตูดตูดท่อก่อนนะครับเดี๋ยวถอยขึ้นมาก่อนหน่อยน้อง อ่ะประมาณนี้นะครับก็ จะคาเกียร์ถอยอยู่นะครับแล้วก็จะดับเครื่องนะครับ อ่ะก็ จะลงไปเอา ผ้าใส่ตูดท่อนะครับแล้วก็เอาล้อออกแล้วก็เอาปากท่อออกนะครับแล้วก็ไหลลงไปนะครับ นี่นะครับก็คือ เอา ผ้ามาใส่ไม่ให้ไม่ให้กุ้งที่ยี่สิบโลที่อยู่ในบ่อเนี่ยที่ผมมาใส่ก่อนนะครับมาเข้ามาติดในในตูดท่อเนาะแล้วก็ ถอดล้อออกไปนะครับ อ่ะผมก็จะเดินหน้า ท่อลงมานะครับแล้วก็จะมาต่อผ้าใบนะครับต่อผ้าใบเพื่อจะไปลงในบ่อลูกนู้นนะครับ ให้เห็นประมาณนี้นะครับไปต่อเลยนะครับ ขึ้นมาอันดับแรกก็ลงไฮดรอลิกก่อนนะครับ เอามาพิงเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะ สตาร์ทเครื่องแล้วเดินหน้าไปนะครับ ถาดไฮดรอลิกยังยังอยู่กับพื้นอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมจะลงไฮดรอลิกนะครับ จะเก็บไฮดรอลิกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ ให้เห็นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเดินหน้าไปนะครับ อันนี้ใส่เกียร์เดินหน้าอยู่แล้วนะครับเหยียบคลัตช์อยู่เนาะก็จะเดินหน้าให้เขาไหลไปเรื่อยๆ ก็จะไหลไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็ยังคาเกียร์อยู่นะครับ เห็นประมาณนี้นะครับ ผมคาเกียร์อยู่ก็จะดับเครื่องแล้วก็ลงไปหนุนล้อนะครับ อ่ะก็ทุกอย่างก็คาเกียร์อยู่นะครับก็เหมือนรถยนต์ทุกอย่างนะครับนะครับมันใช้เกียร์เดียวกับ รถยนต์หรือรถสิบล้อนะครับ ป่าหนุนล้อนะครับ นี่คือไม้หนุนล้อนะครับทุกท่านนะครับ หนุนเพื่อไม่ให้เขาไหลนะครับก็จะเอาประมาณนี้นะครับไม่ให้ถึงไม่ให้ถึงเลนนะครับนี่อย่างนี้นะครับ เห็นไกลๆก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็ต่อไปผมก็จะไปใส่เกียร์ว่างแล้วก็ใส่เกียร์ที่วิ่งน้ำไปนะครับก็ จะมาต่อผ้าใบตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อผ้าใบจากปากท่อตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ต่อผ้าใบมานะครับยาวมาแล้วก็ มาลงที่บ่อลูกนี้ นะครับ ก็นี่นะครับต้องเอาน้ำ ลูกที่ เอามาจากบ่อเดิมของเขานะครับโดยที่จะจะไม่ต้องหว่านปูนเยอะนะครับจากบ่อเดิมคือบ่อลูกที่สามนู่นนะครับนะครับ ก็โยนน้ำมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงบ่อลูกนี้นะครับ ก็มาดู เติมน้ำมันกลางทุ่งไร่ท้องนาบ้างนะครับทุกท่านเกิดท่านจะเติมน้ำมันที่ไม่ให้น้ำมันโซล่านี่หกนะครับก็ ให้ทุกท่านใช้ สายยางประมาณนี้นะครับนะครับอย่าเล็กนักแล้วก็อย่าใหญ่มากนักนะครับสองเมตรนะครับสองเมตรนะครับใส่ไปที่แกลลอนแล้วก็ตั้งไว้ที่สูงสูงกว่าแบบนี้นะครับแล้วก็ หย่อน หย่อนสายลงมาอย่างนี้ประมาณนี้นะครับนะครับ ให้ให้น้ำมันมันเวลาเราเราดูดเราดูดปลายฝั่งนี้แล้วนะครับนะครับ ให้เขาตกลงมาตรงนี้แรงๆนะครับแล้วก็ กลับมาใส่ที่ถังแบบนี้นะครับจะได้ไม่หกนะครับทุกท่านนะครับให้เป็นแบบนี้ก่อน ก่อนติดเครื่องผมก็จะมาดูน้ำมันอย่างนี้นะครับน้ำมันน้ำมันที่ว่าจะหมดไหมนะครับน้ำมันดีเซลนะครับก็ เป็น b7 นะครับนะครับ เป็นน้ำมัน b7 เนาะทุกท่านนะครับ ก็ตั้งท่อเรียบร้อยนะครับผมตั้งท่อเรียบร้อยแล้วนะครับต่อผ้าใบมาอย่างนี้นะครับ ต่อผ้าใบมานะครับ ต่อผ้าใบมาตรงทางตรงนี้นะครับแล้วก็ ผ้าใบมันง่ายนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนท่อ พี วี ซี ครับท่อ พี วี ซี นี่มันหนักแล้วก็หลายชิ้นแล้วก็แพงด้วยนะครับ อ่ะมาลงอย่างนี้ผมผมจะไม่กรองปลายนะครับปลายผมจะไม่กรองนะครับเพราะว่า บ่อที่เอาน้ำมาผมกรองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดู สับเพลานะครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่นะครับใส่เกียร์คาไว้อยู่นะครับแล้วก็ กำลังเติมน้ำมันไว้อยู่นะครับ หัวใจของของการเครื่องใช้เครื่องยนต์ก็จะใหญ่จะเล็กก็เหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับก็ เครื่องเราเป็นเครื่องมือการเกษตรนะครับมันไม่ได้ดูทุกวันเหมือนรถยนต์ที่เรานั่งนะครับก็จะมาดูน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะดูน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ก็ดูไม่รู้นะครับ ผมก็จะเอามือลูดแล้วก็จะเสียบลงไปใหม่นะครับ ก็กลางนาก็ไม่มีผ้านะครับนี่นะครับเสียบลงไปใหม่นะครับ มาดูกันเนาะนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องที่เครื่องที่ตั้ง ที่พร้อมที่ใช้งานแล้วเนี่ยนะครับเครื่องเอียงบ้างไม่เอียงบ้างตะแคงบ้างนี่ครับว่าน้ำมันพอไหมอ่ะจะดูเนาะ มาดูด้วยกันนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ก็เกินมา เกินมาประมาณประมาณเซนหนึ่งนะครับนะครับเพราะว่าผมจะเติมน้ำมันเกินไว้ตลอดนะครับเครื่องมือของผมนะครับเพราะว่า ท่อผมมันกระดกเอียงไปเอียงมานะครับทุกท่านนะครับ อ่ะเครื่องมือนี่ไม่ไม่ใช่รถยนต์นะครับนะครับท่อสูบน้ำไม่ใช่รถยนต์นะครับ มันใช่เครื่องรถยนต์ก็จริงแต่ว่า ผมจะให้ดูว่าเวลาเขากระดกนะครับจะกระดกเครื่องเนี่ยหัวทิ่มอย่างนี้เลยครับเหมือนกับเราขึ้น ขึ้นเขานะครับเหมือนกับขึ้น เขาที่ ภาคเหนือนะครับพันแปดร้อยโค้งประมาณนะครับหัวเขาจะทิ่มอย่างนี้แล้วปลายเขาขึ้นไปข้างบนอย่างงู้นนะครับ อ่าก็เครื่องยนต์เขาจะกระดกแล้วกระดกลงมากระดกแบบนี้ก็มีด้วยนะครับนะครับ กระดกตะแคงแบบนี้ก็มีนะครับนะครับทุกท่านนะครับก็นี่แหละครับผมถึงเติมน้ำมันเครื่องเยอะๆไว้นะครับ ก็มาดูที่สับเพลาเลยนะครับ เพลาก็จะใช้การสับล็อกน็อตเอานะครับง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ยุ่งยากอะไรนะครับผมก็ปลดเกียร์ว่างก่อนเนาะ ปลดเกียร์ว่างแล้วก็ ตัวนี้เป็นคายเพลาเพลากันหลุดนะครับ อืมอันนี้เป็นเพลากันหลุดนะครับ โอเคออกมาแล้วก็แขวนไว้ก่อนนะครับ ก็ มาดู mark นะครับ mark เขาคือ ตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวนี้นะครับคือ คืออันนี้คือเรียกว่าแข็งนะครับด้านนี้เขาเรียกว่าอ่อนนะครับ ผมก็จะชักเพลาออกไปนะครับ แล้วก็ mark คือตรงหัวน็อตอันนี้นะครับนี่นะครับก็คือตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้คือแข็งนะครับอ่าอันนี้คือแข็งนะครับมันเป็นสองท่อนนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสามท่อนนะครับ ก็มาเสียบอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ตรงนี้เนาะนะครับด้านนู้นก็ตรงนู้นนะครับ ก็จะหมุนนิดๆหน่อยๆก็ เข้าเฟืองแล้วก็ดันชนไปก็จะเป็นแบบนี้ครับด้านนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่เรียกว่าแข็งนะครับทุกท่านนะครับ จะผ่านมาอ่านี่เขาเรียกว่าแข็งนะครับด้านอ่อนอยู่ด้านนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับก็ต่อไปน้ำมันเต็มแล้วก็ติดเครื่องวิ่งน้ำได้นะครับทุกท่านนะครับ มาแล้วครับพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับก็ เพลาก็สับแล้วน้ำมันดูแล้วนะครับน้ำมันเครื่องเติมแล้วน้ำไม่ต้องดูนะครับน้ำครบเรียบร้อยเนาะนะครับ ก็มาสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็จะวิ่งน้ำไปเลยนะครับ จะค่อยๆก่อนนะครับทุกท่านนะครับ น้ำก็จะ มาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไปเร่งอีกทีนะครับให้ดูความเรียบร้อยก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ เขาก็จะไหลมาอย่างนี้นะครับ พอดูความเรียบร้อยแล้วก็จะไปเร่งเครื่องอีกครั้งนึงนะครับนะครับ ดูตอนเร่งเครื่องแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่แรงไม่ค่อยนะครับพอปานกลางๆนะครับไอ้ ส่วนรั่วแบบนี้ก็ช่างมันนะครับ อย่างนี้ก็ช่างมันนะครับนะครับ ก็รดน้ำต้นไม้ไปนะครับนะครับ แบบนี้นะครับ รั่วอย่างนี้ก็รดน้ำต้นไม้ไปไม่เป็นไรนะครับ จะเห็นนี่คือหน้างานจริงๆนะครับทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นการเติมน้ำอีกบ่อหนึ่งมาอีกบ่อหนึ่งนะครับโดยที่ ผ่านผ้าใบแบบนี้นะครับ นะครับ ผ้าใบนี่สิบสองนิ้วนะครับนะครับท่อนี่ท่อหน้าสิบนะครับจะต้อง จะต้องห่างกันประมาณสองนิ้วประมาณนี้นะครับท่อหน้าสิบผ้าใบหน้าสิบสองนะครับก็น้ำจะพุ่งไปประมาณนี้นะครับ น้ำจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับนะครับ บ่อเดิมน้ำมันเป็นสีแดงเนาะนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับจะยาวหน่อยนะครับทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ